ตลาดลงทุนต่างประเทศตอนนี้เป็นที่นิยมกันมาก วันนี้เราจะมาบอกว่าทำแบบไหนกันดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องการลงทุนในต่างประเทศครับ แน่นอนนะครับว่าหลายคนก็มองว่าตลาดต่างประเทศให้ผลตอบแทนที่มากกว่านะครับ และหลายคนก็มองว่าตลาดประเทศไทยให้ผลตอบแทนน้อย ไม่ค่อยมีธุรกิจใหม่หรือธุรกิจที่เซิร์ฟกับ New Economy ก็เลยแนะนำกันว่าเราไปลงทุนต่างประเทศกันดีกว่า นั่นก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าการลงทุนต่างประเทศแบ่งหยาบๆออกเป็นกี่แบบ และอะไรคือข้อดีข้อเสีย เรามาคุยกันในคลิปนี้เลยครับ ตลาดต่างประเทศนะครับ เหมาะสมที่จะลงทุนใน 2 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือลงทุนด้วยตัวเอง ก็คือการไปลงทุนด้วยตัวเองนั่นเอง หรือว่าการลงทุนทางตรง รูปแบบที่ 2 ก็คือการลงทุนทางอ้อม หรือการลงทุนโดยผ่านกองทุนรวมนั่นเองนะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเรามาคุยกันเลย ข้อที่ 1 การลงทุนด้วยตัวเองนะครับ การลงทุนด้วยตัวเองเนี่ยมีข้อดีมากมายนะครับ อย่างเช่นว่าเราได้เลือกหุ้นด้วยตัวเอง อย่างเช่นเพื่อนๆ หลายคนอาจอยากจะเป็นเจ้าของหุ้น Apple หรืออยากจะเป็นเจ้าของหุ้น Google เราก็เลือกซื้อเฉพาะหุ้นรายตัวนั้นได้เลย เราได้มีสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของด้วย และเราก็ได้เลือกหุ้นที่เราชอบด้วยนั่นเองนะครับ นั่นคือข้อที่ 1 ที่นั่นเป็นประโยชน์กับมากๆกับเรานะครับ ข้อที่ 2 สามารถยืมหุ้นมาทำการ short ได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า short selling เนี่ย ก็แนะนำว่าให้มองข้ามการลงทุนทางตรงไปเลย <laughs> เพราะการลงทุนทางตรงเนี่ยอาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจว่า short selling คืออะไรท่านแนะนำว่าให้ลงทุนผ่านกองทุนรวมดีกว่า กองทุนรวมเดี๋ยวนี้ดีๆมากมายเลยครับ ข้อที่ 3 ข้อดีของมันก็คือ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะมองเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะ ซึ่งท่านมองทั้ง2มุม ข้อดีก็คือไม่มี ceiling กับ floor ครับ คำว่า ceiling กับ floor คืออะไรล่ะ คือเพดานกับพื้นครับ ถ้าเกิดใครพอเล่นในตลาดหุ้นไทยมาบ้างแล้วเนี่ยจะพอทราบนะครับว่าหุ้นไทยสมมติหุ้น 1 ตัวใน 1 วันนะครับจะขึ้นและลงไม่เกิน 30% ครับ ก็คือจะบวกได้ 30% และลบไม่เกิน 30% ใน 1 วันนะครับ แต่ในตลาดบางตลาดในหุ้นบางประเทศไม่มี ceiling กับ floor นั่นหมายความว่าถ้าคุณเลือกหุ้นถูก คุณอาจจะบวก 500% บวก 1,000% นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปได้เลยครับ คราวนี้กลับมาดูกันที่ข้อเสียกันบ้างว่าการลงทุนด้วยตัวเองมีข้อเสียคืออะไร แน่นอนนะครับว่าเหรียญมี 2 ด้านเสมอนะครับ การไม่มี ceiling กับ floor เราสามารถทำกำไรได้ไม่จำกัด แต่การที่มันไม่ ceiling กับ floor นั่นแปลว่าเราก็สามารถติดลบได้จนถึงหมดตัวเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นอันนี้ใครๆก็ต้องระวังนะในการเลือกหุ้นนะครับ ว่าเราเลือกหุ้นที่มีแนวโน้มขาลงก็ไม่มีอะไรมาหยุดได้เหมือนกันนะครับ นั่นคือข้อเสียข้อที่ 1 เลย ข้อที่2นะครับเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการติดตามข่าวสารครับแน่นอนนะครับว่าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยอะไรก็ตามที่มันผ่านตาเราใน Facebook หรือในสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าการตามข่าวเนี่ยมันจะเป็นไปได้โดยง่ายนะครับเพราะเราอยู่ในประเทศของเราแต่ว่าการที่คุณไปลงทุนหุ้นต่างประเทศโดยเฉพาะหุ้นรายตัวเนี่ยการที่คุณจะตามข่าวเนี่ยคุณอาจจะต้องมีความสามารถในการ search อย่างหนักนะครับหาด้วยตัวเองและแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับซึ่งใครก็ตามที่มีข้อจำกัดด้านภาษาอังกฤษเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับเพราะว่าจะติดตามข้อมูลข่าวสารได้ค่อนข้างยากมากเลยครับข้อที่3ค่าใช้จ่ายครับ การลงทุนหุ้นด้วยตัวเองนั้นมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อขายค่าใช้จ่ายในการแลกเหรียญค่าธรรมเนียมสำหรับบางประเทศนะครับซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยฉันซื้อหุ้นไทยฉันก็มีค่าธรรมเนียมซื้อขายนะแต่บางครั้งในบางที่นะครับถ้าขอยกตัวอย่างอย่างเช่นสมมติเพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆอยากซื้อหุ้นGoogle ละกันราคา 100,000 บาท แต่ว่าโดนค่าแลกเหรียญแล้วค่าแลกเหรียญบางที่เขาเป็น fix นะครับอย่างเช่น แลกเหรียญ1ทีเสีย 1,500 บาทก็แปลว่าจาก 100,000 เพื่อนๆจะเสีย 1.5% เป็นค่าแลกเหรียญแต่ถ้าใครก็ตามที่ซื้อหมื่นเดียวนั่นหมายความว่าค่าแลกเหรียญของคุณเนี่ยคือเกือบ 15% เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนหุ้นรายตัวเนี่ยโดยมากมักจะทำกับคนที่มีเงินก้อนเยอะๆครับเพราะว่าค่าแลกเหรียญที่เป็น fixed rate เนี่ยมันเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วมันน้อยมากๆสำหรับเขาเพราะฉะนั้นสำหรับใครก็ตามที่อยากจะเริ่มลงทุนหุ้นด้วยตัวเองในเรื่องของหุ้นต่างประเทศกรุณาดูเรื่องค่าใช้จ่ายดีๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขาดทุนไม่รู้ตัวนะข้อที่4เรื่องของกฎหมายครับคำว่ากฎหมายที่อ้างอิงกับหุ้นเนี่ยแน่นอนเราคุยกันถึงเรื่องของกฎหมายภาษีท่านยกตัวอย่างของตลาดอเมริกาแล้วกันตลาดอเมริกานะครับเงินปันผลนะครับที่ออกมาจากหุ้นคุณได้รับก็จริงนะครับแต่เสียภาษีให้ประเทศอเมริกาในกรณีที่คุณไม่ได้อยู่ในประเทศอเมริกาเนาะก็คือเหมือนเราเป็นนักลงทุนไทยเนี่ยไปลงทุนหุ้นอเมริกาได้เงินปันผลเนี่ยเราเสียภาษีปันผลให้กับหุ้นอเมริกา 30% ครับเยอะมากๆ <laughs> ถ้าเป็นหุ้นไทยเนี่ยเราโดนหักแค่ 10% ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหุ้นอเมริกาเราโดน 30% ในทางเดียวกันนะครับถามว่าถ้าเราขายหุ้นและเราได้กำไรจากส่วนต่างหรือ Capital Gain เราเสียไหมเราไม่เสียนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโอนเงินกลับประเทศไทยในปีพ.ศ.เดียวกันเราก็มาเสียภาษีที่ไทยอีกรอบหนึ่งครับเพราะถือว่าเป็นภาษีเงินได้ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องของกฎหมายเนี่ยมีความละเอียดยิบย่อยมากเลยถ้าใครอยากจะลงทุนหุ้นในต่างประเทศด้วยตัวเองอย่าลืมศึกษาเรื่องของกฎหมายดีๆนะครับ ข้อที่2การลงทุนทางอ้อมหรือการลงทุนผ่านกองทุนรวมครับแน่นอนเนื้อตลาดต่างประเทศเดี๋ยวนี้เปิดกันมากมายเลยสิงคโปร์จีนอเมริกาและก็อื่นๆนะครับการลงทุนผ่านกองทุนรวมเป็นอะไรที่ง่ายและก็สะดวกมากๆครับอันนี้ก็หลังจากที่เพื่อนๆฟังข้อดีข้อเสียใน part แรกมาแล้วทันค่อนข้างมั่นใจฮะว่า หลายเปอร์เซ็นต์คือเกินครึ่งจะคิดว่ามาลงทุนผ่านกองทุนรวมดีกว่าอ่ะกองทุนเป็นยังไง กองทุนอันนี้เขาจะเรียกว่ากองทุน FIF ครับ หรือว่า Foreign Investment Fund หรือกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในต่างประเทศนั่นเองครับ ซึ่งจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ลักษณะที่ 1 ก็คือ Feeder Fund คำว่า Feeder Fund หมายความว่ายังไง อย่างเช่น สมมติบลจที่ไทยอยากไปลงทุนที่ประเทศจีน แล้วก็เลยไปติดต่อบริษัทจีนที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วในตลาดของเขา มีความเชี่ยวชาญในวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องของ customer ของเขาอยู่แล้วเนี่ย ไปจ้างเขาลงทุนแล้วกัน แต่คำว่า feeder fund เนี่ย มันจะมี master fund อันเดียวก็คือกองทุนที่ไทยไปจ้างเกือบ 100%ที่กองทุนเดียวในต่างประเทศ แต่ในลักษณะหนึ่งก็คือลักษณะที่2จะก็คือ fund of fund ครับ ก็คืออย่างเช่น นโยบายการลงทุนบางครั้งอาจจะมีหุ้นบางตัว หรือว่ากองทุนบางตัวที่เขาไปลงทุนทั่วทั้งโลก เขาก็จะมีนโยบายว่าโอเค ถ้าเป็นประเทศจีนเนี่ย ฉันจ้างคนนี้ลงทุนนะ ถ้าเป็นกองอเมริกาเนี่ย ฉันจะจ้างอีกคนหนึ่งลงทุน ถ้าเป็นกองเวียดนามฉันจะจ้างอีกคนหนึ่งลงทุน เพราะฉะนั้นมันจะมีการจ้างหลายเจ้ามากเลย เราจะเรียกกันลักษณะว่า Fund of Fund ครับ แต่ไม่เป็นไรพวกนี้ถามว่าเข้าใจต้องเข้าใจไหม ไม่ต้องเข้าใจครับ เข้าใจแค่นโยบายว่าเขาไปลงทุนอะไร แบบไหนก็พอแล้วครับ ก็อันนี้ทันตีว่าท่านแนะนำไว้แล้วกัน เพราะฉะนั้นพอเราเลือกนโยบายที่เราชอบได้แล้ว อย่างเช่น เราอยากจะลงทุนหุ้นจีน หรือเราอยากจะลงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี เราก็เลือกกองทุนที่เราสนใจได้เลยครับ คราวนี้มาถึงข้อดีข้อเสียของมัน ข้อดีข้อที่ 1 ลงทุนง่ายไม่ซับซ้อนเลยครับ เพราะว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตตอนนี้มีมากมายเลย เราสามารถเปรียบเทียบได้ว่ากองทุนหุ้นจีนที่ไหนดี ของแบงก์นี้ดีไหม ของบลจนี้ดีไหม ของอะไรนี้ดีไหม เราเทียบได้เลย ลงทุนง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอยากจะใส่เงิน10,000 20,000 30,000จนถึงหลักล้านเนี่ย ก็แค่บอกว่าจะซื้อกี่บาท หลังจากนั้นเขาก็จะทอนหน่วยมาเป็น NAV ของกองทุนมาให้เลย ซึ่งมันจะง่ายมากๆ การลงทุนจะง่ายและไม่ซับซ้อนเลยครับ ข้อที่ 2 มีคนบริหารให้เราครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับ อาจจะมีอาชีพที่ตัวเองมีความถนัดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้อยากศึกษามากนัก แต่อยากจะลงทุนเนี่ย ทันว่าการลงทุนผ่านกองทุนเป็นเรื่องที่ดีมากเลย เพราะว่ามันคือการที่เราจ้างผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับ กลุ่มคนพวกนี้เป็นกลุ่มคนที่ต้องมีประสบการณ์ทำงานสูงในวงการนะครับ มีเรื่องของ license ต่างๆ ถึงจะมีสิทธิ์มาดูแลให้เราได้นะครับ เพราะนั้นมันเหมือนกับว่าเราจ้างคนกลุ่มนี้ในการดูแลให้เรา เขาจะทำการซื้อขายหุ้นให้เรา ถ้าเกิดจังหวะไหนหุ้นไม่ดีติดตามข่าวสารให้เรา เขาจะขายออกไปซื้อหุ้นตัวใหม่ให้เรา เราไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แลกกับค่าธรรมเนียมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองต่อปีให้เขาไป และเขาก็จะดูแลเงินของเราให้ อันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยครับ ข้อที่ 3 ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยมากครับ บางกองทุนเนี่ยเริ่มต้นแค่บาทเดียวก็มีนะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะมีเงินต่อเดือนไม่เยอะ อยากจะค่อยๆเริ่มสะสมไป ทันว่าการลงทุนกองทุนหุ้นต่างประเทศเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลย เพราะว่ามันใช้เงินลงทุนไม่เยอะ แล้วก็ไม่มีเรื่องของค่าแลกเหรียญต่างๆ อะไรตามที่การลงทุนทางตรงมีนะครับ อันนี้เป็นข้อดี อย่าให้ การที่เราบอกว่าเราเป็นคนมีเงินน้อย มาเป็นอุปสรรคในการที่เราจะไม่ลงทุนนะครับ ข้อที่ 4 ครับ แน่นอนนะครับว่าการซื้อหุ้นเนี่ยมันจะต้องมีความเสี่ยงแน่นอน หรือการลงทุนเนี่ยมันจะต้องมีความเสี่ยงแน่นอน แต่การลงทุนในกองทุนเนี่ยเขาจะมีการกระจายการลงทุนให้คุณเรียบร้อยแล้วครับ อย่างสมมุติว่าเงินของคุณ อย่างเช่นซื้อแค่เดือนละ 2,000 บาท ถ้าเกิดว่าไปซื้อหุ้นรายตัวเนี่ยเผลอๆบางตัวยังไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าไปซื้อในกองทุนหุ้นหรือกองทุนต่างประเทศเนี่ยเขาจะกระจายว่า 2,000 ของคุณ จะลงทุนหุ้นประมาณหลายสิบตัว กระจายไปแล้วตามสัดส่วนของกองทุนอะไรเงี้ยฮะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการกระจายตัวกระจายความเสี่ยงให้ในตัวเองเลย set automatic นะครับ ถ้าใครมีเงินไม่เยอะทันแนะนำว่ากองทุนเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ แน่นอนนะครับว่าการลงทุนเนี่ยมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อสังเกตครับ ข้อสังเกตข้อที่ 1 ก็คือเพื่อนๆจะไม่ได้เลือกหุ้นด้วยตัวเองครับ ฉันใดก็ฉันนั้นเนอะเราฝากเขาลงทุน ถ้าเขามองหุ้นตัวเดียวกับเราก็ดีไป แต่ถ้าเขามองว่าเฮ้ยตัวอื่นอาจจะมีโอกาสมากกว่า เขาก็ทำการ switching ไปซื้อขายตัวอื่น ซึ่งเราจะไม่ได้เลือกหุ้นด้วยตัวเอง แต่ว่าเราได้เลือกแค่นโยบายการลงทุนครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราถือว่าเราฝากเงินไว้ในมือคนที่เขาเก่งละกัน แต่ว่าก็อาจจะขัดใจเพื่อนๆบางคนนิดนึงว่าเราไม่ได้เลือกหุ้นด้วยตัวเองนะครับ ข้อที่ 2 การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการที่กองทุนประเทศไทยไปซื้อกองทุนต่างประเทศที่เขาลงทุนอยู่แล้ว อย่างที่เล่าไปตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลึกๆก็คือเราเสียค่าธรรมเนียม 2 ต่อครับ ค่าธรรมเนียมการจัดการที่ 1 ก็คือค่าธรรมเนียมที่ฝั่งไทยไปเลือกกองทุนต่างประเทศ แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ 2 คือค่าธรรมเนียมที่ต่างประเทศมีการซื้อขายทำบริหารจัดการต่างๆ แต่ว่า 2 ฝั่งนี้พอรวมกันแล้วบางที่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าก็ให้เข้าใจไว้นะครับว่าเราเสีย 2 ต่อ แต่ถ้ามันคุ้มกับผลตอบแทนที่เราแลกมาได้มาทันว่าก็ลงทุนเลยครับอย่าไปกลัว เป็นยังไงกันบ้างครับกับวันนี้ที่เรามาแนะนำเรื่องของการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันมีข้อดีมากมายเลย แล้วก็มันมีทั้งทางตรงและทางอ้อมอย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วก็เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าตัวเองเหมาะสมกับแบบไหน หรือว่าอยากจะเริ่มแบบสมมติหลายๆคนอาจจะเริ่มจากกองทุนทางอ้อมก่อนก็ได้ ลงกองทุนต่างประเทศ แล้ววันหนึ่งถ้าเงินเยอะขึ้น มีความรู้มากขึ้นจะพัฒนาไปลงทุนทางตรงก็ทำได้นะครับ ไม่มีปัญหาไม่จำเป็นจะต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะ เราสามารถเลือก2ทางได้เลย แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มทันแนะนำว่ากองทุนต่างประเทศคือคำตอบที่ดีมากๆเลยครับ แล้ววันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมเราเสมอมานะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข และก็สนุกมากๆนะครับกับการลงทุน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cashury จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.